สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสาร แนวทางตัวเลขมาฝากข่าวหวยกันอีกเช่นเคยนะคะ งูเหลือมเข้าบ้าน เชื่อนำโชคลาภมาให้ เหลือเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์กันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่าน ต่างก็คงกำลังตามหาแนวทางเลขเด็ดเลขดังกันอยู่อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นแนวทางจากสื่อสังคมออนไลน์ นักให้แนวทางชื่อดัง หรือจากเหล่าคนบันเทิงก็ตามสำหรับใครที่ยังไม่มีแนวทางตัวเลขในใจ วันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ โดยเป็นบ้านเลขที่ที่งูเหลือมบุกเข้าบ้านรอบที่สอง เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากนายประยูรอายุ ห้าสิบเก้า ปี ว่าพบงูขนาดใหญ่บุกเข้ามาภายในบ้าน จึงได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าให้การช่วยเหลือที่เกิดเหตุอยู่ช่วงหลังบ้านติดกำแพงบนฝ้าหลังคาที่มีระดับความสูงราว หก เมตร พบแผ่นฝ้าซีเมนต์ถูกเปิดออก ซึ่งภายในก็พบงูเหลือมขนาดความยาวกว่า สาม เมตร นอนขดตัวอยู่บนคานหลังคา ซึ่งเจ้าของบ้านก็ยินยอมให้พังฝ้าได้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้ปีนขึ้นไปบนหลังคาชั้นหนึ่ง ก่อนจะเอื้อมตัวใช้มือดึงแผ่นฝ้าที่เปิดออกให้หลุดออก จึงทำให้งูตกมาพร้อมกับแผ่นหลังคา เจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันจับนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป โดยเจ้าของบ้านเล่าว่าก่อนหน้านี้มีงูใหญ่บุกเข้ามาแล้วหนึ่งครั้ง จนมาในคืนวันนี้ ขณะกำลังนอนหลับได้ยินเสียงโครมครามดังมาจากหลังบ้าน จึงได้ออกไปดู แล้วก็ต้องตกใจเมื่อพบว่างูเหลือมขนาดใหญ่เลื้อยขึ้นไปบนหลังคา จึงรีบแจ้งกู้ภัยมาช่วยจับ ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าว เชื่อว่างูใหญ่ที่เข้ามาซุกตัวอยู่ในบ้านนั้น จะนำพาโชคลาภมาให้ จึงได้นำบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับสามสิบ ไปเสี่ยงโชค อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ